น่ารักมากๆเลยค่ะ 20 น้องปลายฟ้า เด็กหญิงนลพันธ์ศิริผลค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องปลายฟ้า เด็กหญิงนลพรรณ ศิริผล อายุ 12 ปี ขณะนี้กำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียน มูลนิธิวัดศรีอุบลรัตนาราม โรงแรมเอพัทเกียรติสุรนนท์กรุ๊ป เสี่ยใหม่สวัฒนากิจ เป็นผู้ส่งเข้าประกวด ขอบพระคุณค่ะ
และนี่คือน้องปลายฟ้าค่ะ จากโรงเรียนมูลนิธิวัดศรีอุบลรัตนาราม จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ และผู้เข้าประกวดหมายเลขต่อไปค่ะ น้อง และขอขอบคุณคุณอธิพงศ์วรบุตรค่ะ ให้เกียรติขึ้นมอบรางวัลขวัญใจช่างภาพสื่อมวลชนนะคะ และต่อไปค่ะหมายเลข 20 น้องปลายฟ้าเด็กหญิงนลพันธ์ศิริผลค่ะ
ค่ะสำหรับน้องปลายฟ้านะคะ น้องปลายฟ้าดีใจและภูมิใจที่ได้สวมใส่ผ้าพื้นเมืองประจำจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ผ้ากาบบัวเป็นผ้าที่มีอัตลักษณ์และเอกลักษณ์ประจำจังหวัดอุบลราชธานี น้องปลายฟ้าขอขอบคุณเวที น้องปลายฟ้าขอขอบคุณผู้สนับสนุนทุกๆคนนะคะ น้องปลายฟ้า ขอขอบพระคุณเวทีที่จัดกิจกรรมดีๆ แบบนี้ขึ้นมา Well, I would like to present ผ้ากาบบัวอุบลราชธานี Festival and let's get ผ้ากาบบัวอุบลราชธานี together from for any bad and dig in the happiness. Thank you so much for your kind attention and have again to the all of you and the important. ขอบพระคุณค่ะ
และนี่คือคำตอบของหมายเลข 20 น้องปลายฟ้าค่ะ หนึ่งค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ บนเวทีเริ่มคุยกันแล้วนะคะเด็กๆ เริ่มหิวข้าวกันแล้วนะคะเด็กๆข้างบน เป็นบรรยากาศน่ารักน่ารักนะคะวันนี้ค่ะ และชื่อที่จะประกาศดังต่อไปนี้คือรางวัลชนะเลิศหนูน้อยผ้ากาบบัวอุบลราชธานี ปี 2565 ค่ะ และผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศหนูน้อยผ้ากาบบัวอุบลราชธานี ประจำปี 2565 รุ่นอายุ 11-14 ปี ได้แก่หมายเลข 20 น้องปลายฟ้า เด็กหญิงนลพรรณศิริผลค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ และผู้ที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะคะ และขอเรียนเชิญท่านมอบต่อนะคะ ขอเรียนเชิญค่ะท่านคะ รางวัลชนะเลิศนะคะ และขอเรียนเชิญท่านรองวิรุธด้วยนะคะ ให้เกียรติขึ้นมอบรางวัลค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ ท่านวิรุธวิชัยบุญนะคะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี ประธานกรรมการนะคะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับด้วยค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ และนี่คือนะคะผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศหนูน้อยผ้ากาบบัวอุบลราชธานี ปี 2565 รุ่นอายุ 11-14 ปี หมายเลข 20 น้องปลายฟ้าเด็กหญิงนลพรรณศิริผลค่ะ ได้รับมงกุฎสายสะพายนะคะ เงินรางวัล 5,000 บาทค่ะ และขออนุญาตสวมมงกุฎนะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ และขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ และนี่นะคะคือการประกวดหนูน้อยผ้ากาบบัวอุบลราชธานี ประจำปี 2565 รุ่น 6-10 ปี และรุ่นอายุ 11-14 ปีค่ะ และที่ขาดไม่ได้นะคะ ต้องขอขอบพระคุณค่ะ ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี ท่านวิรุธวิชัยบุญค่ะ รองผู้ว่ารา